เบลล่า โอ้มาม่าจะอ้วก มาม่าจะอ้วกหัวเวียนหัว โอ้ my god
Don't puke over here, Mommy.
โอ้ เอาพิวพิวดิ
Oh, look what I have to do, Mommy.
โอ้ my god เบลล่า no more นะ no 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 มาม่าจะอ้วกเออ แม่จะอ้วก
Beep, beep.
ไม่เอาแล้วนะลูกมาม่าจะอ้วก
No.
You pity of me. If you pity of me, we don't pay anymore. สงสารมาม่านะลูกนะ มาม่าจะอ้วก โอ้ อย่าทรมานแม่เถอะแม่สิตายอีแม่ก่อนคำดักดำปื้อ โอ้ย
No.
สิหัก มาม่าจะอ้วก ไปแล้วค่ะ มานั่งมาเล่นพอเถอะ stop เถอะ